สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox ภายในแมพ Demon Piece กันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำอะไรบางอย่างครับใน เขาเรียกว่าสถานที่เลยนะแป๊บหนึ่งนะอันนี้นี่ผมเจอแล้วในเกาะโลกทาวครับเกาะนี้เป็นเกาะที่มี NPC เยอะที่สุดแล้วมั้งเท่าที่ผมรู้มานะซึ่งผมจะไปทำอะไรบางอย่างที่เกาะนั้นหน่อยเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยขาดหายไปและมันส่งผลให้เกมเล่นยากด้วยถ้าไม่มีสิ่งนี้นะเดี๋ยวผมพาไปดูเผื่อใครยังไม่ทราบเนาะว่ามันต้องไปทำตรงไหน บอกเลยแล้วกันนะสิ่งที่ผมจะไปทำเนี่ยก็คือการไปฝึกวิชาการกระโดดหลายครั้งนั่นเองณปัจจุบันนี้ผมจะกระโดดได้แค่นี้ครับลองดูนะตึ๊บตึ๊บเห็นไหมได้แค่2ครั้งกระโดดจากตรงพื้น1แล้วก็อากาศอีก1แค่นี้เลยครับคือมันเล่นยากมากตอนแรกผมก็คิดไม่มีนะไอ้กระโดดหลายครั้งเนี่ยแต่พอผมเล่นไปเล่นมาผมไปเห็นคนอื่นกระโดดแบบเยอะมากผมก็เลยสงสัยว่ามันมีเหรอสรุปมันมีนะครับแล้วผมก็ผ่านมาแบบผ่านบ่อยมากที่เกาะนู้นแล้วผมไม่รู้ไง <laughs> อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้จะไปกันแต่ก่อนที่จะไปเนี่ยผมขอมาอัปเดตสถานะณปัจจุบันของผมก่อนแล้วกันณตอนนี้เนี่ยผมได้อะไรแบบมาเยอะมากๆนะเดี๋ยวไปดูที่กระเป๋าก่อนกระเป๋านี้อาวุธก็ไม่มีนะครับเพราะอย่างที่บอกนะผมเล่นสายผลไม้ปีศาจอาวุธก็เลยไม่ค่อยจำเป็นอุปกรณ์เสริมก็จากคลิปที่แล้วมีเพิ่มมา2อย่างแถบคาดศีรษะของนักรบอันนี้ไปซื้อมานะครับใน เกาะที่มีลิงอ่ะเกาะนั้นเลยไปซื้อมานะครับไม่ได้แพงนะถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะ 10,000 เบลีฟื้นฟูพลังชีวิต 2% ก็ไม่ค่อยดีหรอก <laughs> ก็ไม่ค่อยดีแต่สิ่งที่ดีมากๆก็คืออันนี้ครับมงกุฎป่าดีมากนะท่านผู้ชมดูพลังชีวิตบวก100ต้านทานสไตล์การต่อสู้อันนี้ก็คือลด damage ที่เราจะได้รับเนี่ย 15% เลยเจ๋งมากอันนี้ได้มาจากบอสลิงนะก็ไปฟาร์มกันได้ส่วนตัวผมก็ได้แล้วก็รู้สึกว่าโอเคมากๆเพราะว่าอันนี้คืออุปกรณ์เสริมที่ดีที่สุดของผม <laughs> ยังไม่มีอันอื่นผลไม้ปีศาจก็ตามนี้นะครับเป็นผลไม้ที่ผมไปเก็บมาได้เนาะไม่ได้เก็บจากการที่มันเกิดตามธรรมชาตินะครับก็ไปเก็บจากคนที่ไปสุ่มผลไม้มาแล้วไม่ชอบก็เลยทิ้งผมก็เลยเก็บมา <laughs> ไม่ได้มีอะไรไอเทมนู่นนี่นั่นก็มีประมาณนี้ครับเป็นไอเทมที่เอาไว้อัปเกรดมั้งนะคิดว่าก็อัปเกรดจำพวกอาวุธดาบอาวุธปืนอะไรพวกนี้ซึ่งผมก็ไม่ใช้ก็เลยไม่ได้อัปเกรดแล้วก็อีกอันนึงผมไปเรียนวิชาจากซันจิมาครับซันจิอยู่ในเรือนะไม่ใช่เกาะเป็นเรือคล้ายๆปลาของเชฟสักคนหนึ่งครับผมจำไม่ได้แล้วตรงนั้นเลยจะอยู่ห้องบนสุดก็ไปเรียนมาได้นะครับเป็นรูปแบบการต่อสู้แบบใหม่แล้วก็อีกอันนึงครับนี่อันนี้โหภูมิใจนำเสนอมากๆผลปีศาจรักในชื่อภาษาไทยนะที่เกม Roblox แปลอีกทีก็เป็นผลประมาณที่ว่าถ้าเราไปโจมตีใส่ใครเนี่ยคนนั้นก็จะเป็นหินในระยะหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะไปใช้ skill ให้ดูแล้วกันมาซึ่งณตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะทะเลทรายนะครับชื่อเกาะว่าแซนโดราใช่ไหมน่าจะประมาณนั้น ซึ่งนี่ก็คือเหล่าศัตรูนะครับ มีเยอะมากๆเลย เดี๋ยวผมจะลองใช้ skill ไปทีละ skill แล้วกัน เริ่มจาก skill ตัว Z ครับ เป็น skill โจมตีระยะไกลเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง เอาใกล้ๆเลยจะได้เห็นด้วยนะครับว่าศัตรูเนี่ยกลายเป็นหินได้ด้วยนะ ดูนะ ปึ๊บ นะเห็นไหมกลายเป็นหินนะครับศัตรูคือจะกลายเป็นหินแค่ระยะแวบเดียวมาดู skill X กันดีกว่านะครับ skill X เป็นแบบนี้ฮะ1 2 3ตุ้มนี่เป็นหินเหมือนกันก็คือเป็น skill โจมตีเป็นแบบวงกว้างมาดูตัว C กันดีกว่าตัว C นี้เป็น skill ที่ ผมไม่รู้ดิเป็น skill ที่จะแรงก็แรงนะจะไม่แรงก็ไม่แรงเหมือนกันเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ1 2 3ปึ๊บนี้ ตึ๊บประมาณนี้ครับก็คือประมาณยิงลูกศรลักไปเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนจึ๊บประมาณนี้ครับก็จะมีการเล็งด้วยแล้วก็พ่นเข้าไปด้านหน้าประมาณนี้ เป็น skill โจมตีแบบขว้างไหมก็ขว้างนะแต่ว่ามันมีความกระจายของลูกศรอยู่เดี๋ยวผมให้ดูแบบไกลๆแบบนี้ตึ้มเห็นไหมลูกศรมันจะกระจายด้วยนะครับแล้วก็ติดหินด้วยมาดูตัว V กันบ้างดีกว่านะครับตัว V นี้เป็น skill ที่รุนแรงที่สุดแล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุดด้วยมาดูกันฮะ1 2 3ตึ๊บ นี่เป็นไงปล่อยความรักออกไปด้านหน้า <laughs> ประมาณนี้แล้วกันสำหรับผลรักเนาะผมก็ฟาร์มความชำนาญจนเต็มแล้วล่ะเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันว่าผลเนี้ยมันอยู่ในระดับความหายากแบบไหนสวัสดีครับพ่อค้าขายผลไม้ขอช็อปหน่อยดูซิดูซิผลไม้ของผมเป็นระดับไอ้นี่ครับผลไม้ที่หายาก ดีมากๆฮะก็คือผลนี้เลยเนาะผล love ได้มาในราคา 60,000 เบลีด้วยกันไปสุ่มมาเนาะเป็นผลพารามิเซียนะครับพารามิเซียนี่คือยังไงนะ ไม่ใช่พวกทาสพวกทาสจะเป็นจำพวกโลเกียเนาะแต่ในเกมนี้ใช้คำว่าโลเจีย <laughs> แปลกดิระดับผลของผมเนี่ยเป็นระดับหายากใช่ไหมก็ลองจากแค่นี้เองครับลองจากตำนานเองอ่ะเอาเรื่องพวกนี้ไว้แค่นี้แล้วกันเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวออกเดินทางไปที่โลกทาวกันเลยดีกว่าแต่จริงๆแล้วคลิปนี้ผมไม่ได้จะไปแค่ฝึกวิชาการกระโดดหลายขั้นเท่านั้นนะจริงๆผมก็จะไปสำรวจในจุดนั้นด้วยว่ามันมีอะไรให้ทำบ้างเพราะว่า NPC มันเยอะมากๆเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าไปฮะ let's go มาและกว่าจะถึง ขับวนมาตั้งนาน <laughs> ไม่เชิงว่าวนแต่ว่าอ้อมโลกเลยหาไม่เจอโอเคอันนี้นี่ตรงนี้คือที่สุ่มผลไม้นะครับถ้าใครอยากมาสุ่มเนาะนู่นตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเข้ามาเขาก็จะอยู่ตรงนี้ครับชื่อว่าเทสสวัสดีฮะเทส นี่ Sky walk เดินบนอากาศถ้าสนใจก็สามารถเรียนรู้ได้ในราคาเบาๆ 20,000 เบลีด้วยกันถือว่าไม่เยอะนะครับช่วงแรกๆก็มาฝึกได้เลยใช่กดมาเรียบร้อยฮะได้มาแล้วได้มาแล้ว ดูซิดูซิขอลองใช้หน่อยจึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่โอเคก็จะเสีย stamina ด้วยนะเหมือนเดิมเอาละได้เวลาสำรวจโลกแบบง่ายหน่อยก่อนหน้านี้ <laughs> สำรวจไม่ได้เลยโอเคจุดนี้จุดหนึ่งนะครับที่มี NPC เนาะเดี๋ยวจะไปจุดอื่นกันบ้างว่า NPC แต่ละที่เนี่ยเขาให้ทำอะไรตรงนี้จะมี1คนครับนี่เลยคนนี้นะทำงานบ้านก็เป็นทหารเรือเนาะก็น่าจะเปลี่ยนบทตอนแรกผมกดโจรสลัดใช่ไหมนี่เลยนะเห็นไหมผมอยู่ในโจรสลัดเนาะถ้าเราอยากเปลี่ยนไปเป็นทหารเรือเนี่ยก็น่าจะต้องมาคุยกับคนนี้เดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยว เอ้าเดี๋ยวนะไม่ใช่เหรอไม่ใช่ขายของซะงั้นเป็นหมวกนะครับ 1,500ผมมีอยู่แสนกว่าก็มาจัดมาสักตัวสิผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะบวกอะไรให้เรามาที่อุปกรณ์เสริมอันนี้นะครับดูสิ damage ดาบบวก 2% ความเสียหายจากปืนบวก 2% ด้วยโอ้ก็คือดาบกับปืนเนี่ยมาใส่หมวกนี้ได้เลยคนนี้ไปแล้ว1คนเดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปกันคนต่อไปก็ตรงนี้ฮะชื่อว่าคาบิบ โอเคดูจากชุดแล้วน่าจะเป็นโอ้นักมวยด้วยเนี่ย AFC น่าสนใจน่าสนใจต้องเกี่ยวกับเรื่องหมัดมวยอะไรแน่นอนเขาเป็น World Champion ทางด้านการต่อสู้นะครับก็คือเรื่องของมวยนั่นแหละถ้าคุณต้องการให้ฉันสอนคุณเกี่ยวกับการต่อสู้แล้วก็จ่ายมาเลย 1,000 เบลีโอเคเดี๋ยวนะฝึกสอนอะไรอ่ะขาไฟซันจิของผมมันจะหายไหมเนี่ยซื้อมาแพงนะแป๊บหนึ่งนะอันนี้แป๊บหนึ่งราคาถูกก็จริงแต่ว่ามันจะมาแทนที่ขาไฟของผมหรือเปล่าอ่ะจากที่ผมไปดูมานะครับก็น่าจะเป็นการต่อสู้แบบดั้งเดิมหรือค่าเริ่มต้นของเราเลยนี่แหละคิดว่านะเพราะว่าดูจากราคาก็ถูกแล้วไปดูในเว็บมาเนี่ยมีเพียงแค่2 skill ครับซึ่งก็น่าจะเป็นอย่างนั้นโอเคทีละไม่ได้ซื้อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปดูคนอื่นกันบ้างดีกว่าคนต่อไปจะอยู่ในโกดังตรงนี้นะครับใกล้ๆเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยช่างมันแล้วกันก็นี่ฮะแถวๆตรงนี้แล้วกันเนาะมันจะอยู่ในโกดังตรงนี้นะครับ โกดังหนึ่งน่าจะโกดังนี้นะนั่นไงนั่นไงเจอแล้วโกดังท้ายสุดเลยคนนี้คือช่างตีเหล็กนะครับคือพื้นที่สำหรับการอัปเกรดนั่นเองซึ่งผมไม่มีอาวุธเลย <laughs> ก็เลยอัปเกรดไม่ได้ไม่เป็นไรใครมีปืนมีดาบก็มาอัปเกรดตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนคนอื่นๆนะผมเห็นแค่นี้หรือเปล่า ไปดูแป๊บหนึ่งจำไม่ค่อยได้เหมือนกันตรงนี้ก็คือพ่อค้าปืนนะอยู่ตรงใจกลางเลยนะตรงนี้เป็นนักสะสมดาบก็คือคนขายดาบคนนี้คือใครกล้าฆ่าหัว ก็ตามตรงชื่อเลยเนาะคนนี้คือใครเอ่ยแนบ แนบแนบ แนบดูซิเขาอะไรเอ่ยอ๋อเป็นแค่เปลี่ยนโปสเตอร์เนี่ยคือเปลี่ยนทำไมอ่ะแป๊บหนึ่งนะขอลองกดดูก่อนจึ๊บ คือโอ้ มีอย่างนี้ด้วยสามารถเปลี่ยนโปสเตอร์ได้นะครับแล้วโปสเตอร์พวกนี้หาจากไหนเอ่ย ช่างมันแล้วกันเนาะ <laughs> ก็คือเป็นสถานที่ในการเปลี่ยนโปสเตอร์นะก็โปสเตอร์ตรงนี้เลยเห็นไหมจริงๆเราสามารถกดตรงโปสเตอร์ได้นะครับเราก็จะทำการล่าโจรสลัดได้แต่ว่าเราจำเป็นจะต้องเป็นทหารเรือก่อนเนาะส่วน NPC คนอื่นเดี๋ยวผมไปหาแป๊บหนึ่งนะมีเยอะจริงๆคนนี้คือใครเอ่ยผู้ถือชื่ออ๋อเป็นที่เปลี่ยนชื่อใช่ไหมจริงด้วยจริงด้วยขอลองดูหน่อยสิเป็นชื่อด้านหน้านะครับใช่ปะ เอาสักอันดีกว่าอันนี้แล้วกันจึ๊บโจรสลัดดูสิ มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีดิ คือเราอาจจะมองไม่เห็นครับแต่ว่าคนอื่นอาจจะมองเห็นเนาะอ่ะไปหาคนอื่นต่อคนนี้ใครครับผู้สรรหาโจรสลัดก็น่าจะรับโจรสลัดไม่ใช่สิก็ถ้าใครที่เป็นทหารเรือก็สามารถมาเปลี่ยนมาเป็นโจรสลัดจากคนนี้ได้ครับนานี้เห็นไหมผมเป็นโจรสลัดอยู่แล้วก็เลยเปลี่ยนไม่ได้คนนี้ล่ะคือใครตัวติดตามชื่อเสียง What อ๋อเคผมเข้าใจนะแต่ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองกดดูก่อนดูสิจริงด้วยอย่างที่ผมคิดจริงด้วยนะก็เป็นประมาณ leaderboard Leaderboard จากอันดับ1ลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆซึ่งในนี้มี100ลำดับซึ่งก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะNPC ผมดูหมดแล้วเนี่ยเอาจริงดิมีแค่นี้เนี่ย <laughs> ไม่จริงนะไม่จริงไม่จริงผมคิดว่ามันน่าจะมีอีกเดี๋ยวไปหากันอุ๊ยใครน่ะเมื่อกี้ก็เห็นแจ้งเตือนอยู่เหมือนกันนะครับอ๋อสโมเกอร์เลือด 7,500 อุ้ยมีคนสู้อยู่มีของ drop เพียบเลยนะครับเดี๋ยวลองเล่นดูบ้างลองเล่นดูบ้างช่วยเพื่อนแล้วทำไมเพื่อน ช่วย ช่วยช่วยช่วยกันช่วยกันช่วยกันโอเค เอ้าผมไม่ได้อะไรเลย What เมื่อกี้มีคนมาตีนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นพวกใช้โปรแกรมฟาร์มอะไรพวกนี้คิดว่านะเพราะว่าอยู่ดีไปอยู่ใต้พื้นซึ่งเป็นไปได้สูงมากเพราะว่าจากการที่ศัตรูหายไปเนี่ยไอ้คนที่มาโจมตีก็หายไปเลยนะแล้วผมก็ไม่ได้อะไรเลยทุกคน NPC ในโลกทาวก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับจริงๆผมไม่ได้มาดูแค่เกาะนี้เกาะเดียวนะมีเกาะหนึ่งด้วยเดี๋ยวผมพาไปดูซึ่งเป็นคนคนหนึ่งครับที่อยู่ในถ้ำจากที่ผมไปอ่านมานะอยู่ในเกาะไหนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมไปเยี่ยวก่อน <laughs> ไปเยี่ยวแป๊บโอเคครับทุกคนผมกลับมาแล้วผมพูดถึงไหนแล้วเนี่ยน่าจะเรื่องของอ๋อผมจะไปหา NPC อีกตัวหนึ่งครับเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมาเดี๋ยวเขาอยู่ที่ jungle ครับมีชื่อว่าอัลฟิเล็ก ช่างมันชื่อยักษ์ยากเดี๋ยวเราไปหากันฮะอยู่ที่ jungle เนาะก็คือสถานที่ที่มีจำพวกลิงนั่นแหละ let's go ซึ่ง NPC ที่ผมจะไปหาเนี่ยคือเขาจะสอนฮาคิอีกรูปแบบหนึ่งครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่เป็นฮาคิเนาะเดี๋ยวไปดูกันแต่ก็ไม่ได้ว่าจะไปทำง่ายๆนะครับเพราะว่ามีในเรื่องของเงื่อนไขเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะไปหา NPC ก่อน